ล่าสุดครับทางกองกำลังผาเมืองได้มีการสกัดกั้นการลักลอบลำเลียงยาเสพติดยึดยาบ้าจำนวน 480,000 เม็ดในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ กองร้อยทหารม้าที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพได้มีการจัดกำลังพลลาดตระเวนและเฝ้าตรวจเพื่อที่จะป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดบริเวณถนนสาธารณะบ้านรินหลวงหมู่ที่ 3 ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยก็ตรวจพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยครับขับขี่มาตามเส้นทางดังกล่าวจึงได้มีการแสดงตนเพื่อที่จะขอทำการตรวจค้นปรากฏว่าคนขับขี่ครับได้ทิ้งรถและอาศัยความชำนาญในพื้นที่นี่แหละครับวิ่งหลบหนีไปครับจากการที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเนี่ยก็พบกระสอบถุงปุ๋ยหลากสี 2 กระสอบครับภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือยาบ้านะครับกระสอบละ 240,000 เม็ดครับรวมทั้งหมดก็คือ 480,000 เม็ดครับด้านพันเอกอำนาจวชิรศักดิ์โสภานักผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจชยานุภาพได้ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ลงพื้นที่ด้วยเพื่อที่จะเข้าตรวจสอบการยึดยาเสพติดในครั้งนี้พร้อมกับนำของกลางส่งให้กับสถานีตำรวจภูธรนาหวายเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ